สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดสเปค AMD นะครับสำหรับเล่นเกมในงบ เก้าพัน บาทนะครับ คราวนี้เราก็จะใช้ เอ แปด นะครับสำหรับงบ เก้าพัน เอ แปด ดียังไงนะครับ มันดีกว่า เอ หก ตรงที่การ์ดจอออนบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ เจ็ด Series ส่วนตรงนี้จะเป็น อาร์ ห้า Series นะครับ ซึ่ง อาร์ ห้า Series นี่ก็ดีกว่าตัว Intel Graphics ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ของตัวธรรมดาใน Intel นะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ก็คือจะดีกว่ามากนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเทียบนะครับก็จะเป็นตรงนี้ครับ อันนี้เป็น เอช ดี ห้าสามศูนย์ ของ Desktop Skylake นะครับ ก็พบได้ตาม ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อาร์ เจ็ด Graphic จะแรงกว่าประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมนะครับ ก็ เอฟ พี เอส อะไรอย่างนี้ก็จะ ยี่สิบเอ็ด เป็น สามสิบเก้า นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ Render จะช้ากว่าค่อนข้างมากนะครับ ก็ตามนี้ครับนะเราพบรหัสผ่านที่ไม่ปลอดภัยบน PC ของคุณ ช่างมันครับ ไม่สน เมนบอร์ดใช้ตัวนี้นะครับ เอฟ เอ็ม สอง ASRock นะครับ เอฟ เอ็ม สอง เอ ห้าแปด วี จี สาม บวกนะครับ สาเหตุที่ผมไม่เลือกตรงนี้เพราะว่าเนี่ยครับ มันกดแล้วมันไม่โหลด รอตั้งนานมันก็ไม่โหลด วี จี เอ ก็ใช้ อาร์ เจ็ด นะครับ Memory Memory ก็เอาเป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ขนาด แปด กิก ก็เอาเป็นบัส พันหกร้อย แล้วกันนะครับ น่าจะถูกสุดแล้วของ ดี ดี อาร์ สาม นะ เท่าที่สังเกต ดี ดี อาร์ สาม นะ จะดูแพงกว่า ดี ดี อาร์ สี่ เล็กน้อยนะครับ ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ใช้ของ Seagate นะครับ Seagate ตัวนี้จะเร็วกว่า Toshiba เล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่แคร์ ห้าสิบ บาท ก็ใช้ Seagate ดีกว่านะครับ Power Supply Power Supply เป็น Deluxe วี หก ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ในระดับหนึ่ง เคส เคสเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ เลือกตามใจชอบเลย ก็จะเป็น เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ รวมตัวนี้ครับ พันสี่ร้อย ก็จะได้เกือบเกือบ เก้าพัน นะครับ สเปคนี้เล่นเกมอะไรได้บ้างครับ เกม Garena ครับ ก็ทั่วไปครับ เล่นได้ลื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี บี หรือ FIFA อะไรพวกนี้ใน Garena เอาอยู่นะครับ ซี เอส จี โอ ซี เอส จี โอ ก็เล่นได้นะครับ เกม เอฟ พี เอส ทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายก็เล่นได้นะครับ ส่วน Overwatch Overwatch นี่ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าคือมันเล่นได้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะลื่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อาร์ เจ็ด APU มันเป็น ออนบอร์ด แต่วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ